สวัสดีครับ ผมกลุ่ม สิบเจ็ด นะครับ ผมชื่อปฏิภาณช้างชาวนารหัส ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์หกสี่ ครับ
ผมทัชนนท์ ทรัพย์ปรุงนะครับ รหัส ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์สามหก ครับ
โอเค
สวัสดีครับ ครับ ส่วนผมชื่อตินสัมปัชญสถิตนะครับ เจมส์ครับ ห้ารหัส ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์สี่ครับ
ผม chayanon phanacharoensawatdi รหัส ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์สองศูนย์ ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายสุริวัฒน์ ทิติทรัพย์นะครับ รหัสนักศึกษา ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งเก้า ครับ เป็นสมาชิกของกลุ่มที่ สิบเจ็ด ครับ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มของพวกผม เลือกที่จะไปทำบำเพ็ญประโยชน์ที่วัดอุโมงค์ ซึ่งตัวผม
ไปเลย
Chocolate fudge and red balloons, argyle socks and the blue suede shoes. A stroll in Central Park with you, bare feet on sands in Malibu.
พวกผมกลุ่มเจ็ดมาอยู่ที่วัดอุโมงค์แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกผมจะทำอะไร ไปเลยครับ
เดี๋ยว ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่โบสถ์กันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดวัดนะครับ
สุวรรณภูมินี่ก็คือหลวงพ่ออุตตระ
เพื่อนๆได้กลิ่นไหม
กับหลวงพ่อสนะนำคณะสงฆ์มาเผยแพร่ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่อายุสองพันกว่าปีแล้ว
กลิ่นธรรมะ
หลวงพ่อจรัญก็ได้เรียนวิชาสติปัฏฐานสี่น้อมเข้าถึงธรรมได้เลย โดยการปฏิบัติง่ายๆในชีวิตประจำ
ร้อนไหมครับตรงนี้
ร้อนครับ เข้าวัดที่ไรร้อนทุกทีเลย
ทำไมทำไมถึงร้อนครับ พี่ครับร้อนไหม ทำไมร้อนครับ อ๋อ
กวาดข้างหลังครับ วันนี้ร้อนมากเลยเหนื่อยด้วย แต่มันยังไม่เสร็จอ่ะ สังเกตคนเสื้อขาวดีๆนะครับ ขาวนะครับ เขาไม่เขาไม่อยู่มชสามปีครับเขาไม่เคยเข้าวัดอุโมงค์เลยครับ อันนี้ความจริงครับ
อันนี้บ้านบ้านผมเรียกว่าที่ตากผงครับ
ไม่ใช่ ผมเรียกว่าพุ่งกี่อะ หรือไม่ได้ก็พุ่งเต้าอะเรียกในสองอย่างฮะ
You're my firefly.
นี่ครับเราก็ได้กวาดลานวัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะไปให้อาหารปลากันนะครับ
Caught my eye. When I've got you, I can't lose. All of my brightness shines through with you. With you. You're my shooting star. Your love reaches so far. When I've got you, I can't lose. All of my wishes come true with you.
อือหือ
With you.
ดูครับผม
No more stormy weather, my forecast is bright.
แล้ววันนี้นะครับพวกผมก็กลุ่มสิบเจ็ดนะครับ ก็ได้มา
Whenever we're together.
ทำความดีโดยการมากวาดวัดแล้วก็แบ่งปันให้อาหารสัตว์ทั้งหลายนะครับ ที่โดยรอบเห็นไหมครับ ก็ อยากนานนานๆทีเป็นวัยรุ่นก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดกันนะครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ความดีครับทำไปเถอะครับ ไม่ได้มีใครมองว่าเราไม่ดีหรอกครับ เราทำความดี
เราสบายใจที่ตัวเรา
ก็อยากจะชวนทุกคนครับ มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็ แบ่งปันให้คนอื่น คนที่ไม่มีเหมือนเรานะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอเค
ปิดกล้อง
เย้
ปิดกล้องเว้ย
ไปไปกวาดวัดต่อ
Tick.